This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งของ Easy Buy นะครับที่ร่วมกับกรุงเทพมหานครเนี่ยทำห้องสมุดเคลื่อนที่เนี่ยแจก 50 เขตกทมนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆสำหรับ น้องๆเด็กๆเยาวชนนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับที่จะได้รับ ส่งมอบตู้หนังสือเคลื่อนที่อันนี้นะครับก็ต้องถือว่า Easy Buy ประสบความสำเร็จในแง่ของการช่วยสังคม แล้วก็ สนับสนุนในสิ่งที่ยังขาดอยู่ของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ฝากถึงน้องๆนะครับ เรื่องการอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในเมื่อมีโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะสนับสนุนให้น้องอ่านหนังสือกันมากขึ้นนะครับ ก็อย่ามัวแต่เอาแต่เล่นเกมนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือกันมากๆขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนความรู้มากขึ้นนะครับ โครงการดีๆอย่างนี้เนี่ยบางกอกกล๊าส FC อาจจะมีการดำเนินการโครงการอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แจกในจังหวัดปทุมธานีบ้านเราเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูโครงการในอนาคตกันนะครับ